พอดีนะครับวิ่งพอดีแต่วิ่งอย่าหยุด
โอเค วิ่งอย่าหยุด
ไม่รู้อะค่ะทั้งสองคนเนี้ย มีใครตุยอะได้จัดบอดี้สแลม
ได้ครับ
อ๋อครับผม
ถ้าโอกาสจะตายได้นะครับ
สามวิ่งครับ
I'm flying, I'm up to something. You cannot stop me. I feel so strong now, I feel so happy. Not even 1 cent in my pocket, but it's a good life. Don't spoil the magic. I spread my wings, fly high like a bird. I'm doing okay, I'm on top of the world. I'm gonna spread my wings, fly high like a bird. I'm doing okay, okay, okay. I'm flying sky high, sky, sky high, sky high. Eh, I'm flying sky high, sky, sky high, sky high. Eh, I'm flying.
Feel like doing anything. I just wanna live with my day. Nothing at all. Nothing at all. Today I don't feel like doing anything. I just wanna live my day.
นี่เราลงไปทานข้าวกัน อาหารเช้านะครับ <coughs> ตื่นแล้วนะครับ คุณอลิสา <laughs> ผมเลือกที่นั่งก่อนนะฮะ นะฮะ ห้องอาหารที่นี่สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ เกือบจะ10 โมงเช้า นะ บรรยากาศนะ และอาหารเช้าของที่นี่นะครับบอกได้เลยว่า เขาใส่ใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น American breakfast นะครับ ข้าวผัดแบบไทยๆมีโรตีนะครับแล้วก็ แกงใช่ไหมเขาเรียกว่า แกงเครื่องเทศนะครับแกงกะหรี่ใช่ไหม ที่ชาว อาหรับเขาทานกันนะครับข้าวสวยร้อนๆครับน้ำยาขนมจีน เนี่ยจัดไว้สวยงามมากนะครับ มะกอก <laughs> สลัดบาร์นะครับ คือแขกที่เข้าพักที่เนี่ยหลายเชื้อชาติมากๆนะครับ มีทั้งไทยจีน อาหรับนะครับฝรั่งนะ เครื่องดื่มนะครับเป็นนมกาแฟ ต้องบอกเลยว่าผมเดินเลือกนานมากครับกว่าจะได้อาหารของตัวเอง <laughs> สุดท้ายก็จบแบบไทยๆบ้านเราครับ อ๋อลืมนี่ไงข้าวต้มนะครับ อร่อยมากวันนั้นผมก็ทานไปประมาณ2ถ้วยนี่แหละครับแต่ไม่ได้ถ่ายมานะครับ กันแทนและนี่ก็คือหน้าตาอาหารของผม นะเช้านี้ ครับอันนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแต่ว่าชอบกินผักกับผักกาดแก้วหรือเปล่าอันเนี้ยก็เลยใส่มาเลยนะครับขี้เกียจเดินหลายรอบ นะ แต่บอกว่าเชฟที่นี่เขา ค่อนข้างใส่ใจนะเพราะว่าเขา มีแขกเข้าพักหลายเชื้อชาตินะมีทั้งโรตีก็มี ถ้าของคนจีนก็มีเป็นข้าวต้มนะครับมีน้ำ เรียกอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ผมชอบกินเป็นผัดเส้นอันนี้ กินข้าวกันเด้อ
นางฟ้าของผมนะครับ
ใครบอกนางฟ้าไม่มีจริง พอท้องอิ่มเราก็ล้อหมุนนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ขับรถจากที่พัก ไปชมพระอาทิตย์ตกที่หาดกมลากันครับ ดูวิวข้างทางครับ สวยมากนะตอนนี้ ที่ผมขับไปตอนนั้นจำได้น่าจะประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะ ซึ่งใช้เวลาแค่ 10 นาทีนะครับ หรืออาจจะไม่เกินในการขับจากที่พักไปจอดรถที่ริมหาดกมลา ยังไงตอนนี้เราไปชมหาดสวยๆด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ไป
เราอยู่ในร่ม มีคนท่ากันแดดฮอด ท่าถึงไหมนี่
ทาถึงทาสองรอบเลย สวยมากเลยนะครับ หาดกมลานี่บอกเลย อ่ะตาถือร่มให้ แต่ร่มเยอะ ครับ <laughs> คนไทยคนไทยครับ <laughs> เขาบอกว่านึกว่าญี่ปุ่นเหมือนกัน สงสัยดูหนังญี่ปุ่นเยอะนะครับ
นี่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 
โคนในจัว
นี่นี่นี่
นี่ดูบาร์เขาดูบาร์เขา
ไม่ที่หนูบอกว่าคนที่
ไม่อะแต่ตาอยากพักบนนู้นแหละ
อันนี้เรามาหน้าหาดตรงนู้นเราอยู่ตรงนู้น
อ่า ค่ะ
ดูดิ เด็ก
อ้าวขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โหสวยมาก อ๋อยังครับพี่คนไทยคนไทย <laughs> เหมือนฝ่รั่งถ่ายรูปมาเที่ยวเขาเที่ยวไปอามี่อะไรเงี้ยนะใช่ไหม
ใช เออเนี่ยใช่เขานวดเท้า
เออเนี่ยฮะดูอันนี้คือมัสสานนะ
ทาเล็บมีทาเล็บด้วยนะ
อ่าฮะ
นี่ค่ะผมด้วยค่ะผมด้วย
อ๋อถักผมก็มี
เออ
ดูดิดูบาร์เขาดิ <laughs> ดูบาร์เขาดิน่ารักเถอะวะ โอ้ยลมลื่นเนาะ
นะคนดื่ม
ใช่ครับ
มันร่มไงมันเย็น
อ่ะ ถ้างั้นให้หันมาดูหาดดีกว่า เดี๋ยวสักหน่อยผมจะวิ่งลงหาดนั่นแหละ แต่ว่าหาที่นวดให้คุณภรรยาคนสวยก่อน นะ และเช่นเคยครับ ทุกครั้งที่เรามาที่หาดกมลาเนี่ย ผมจะหาที่นั่งให้คุณอลิสครับ จะติดกับร้านนวดนะครับ แล้วก็สั่งอาหารด้วยนะ แต่ระหว่างที่เรารออาหารเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเดินสัมผัสทรายแล้วก็ฟังเสียงคลื่นกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปให้สุดหาดเลย นะ ผมว่าผมเจอที่ที่ผมจะนั่งกับภรรยาผมตอนค่ำแล้วนะครับ น่าจะเป็นโซนนี้เลยนะ เพราะว่าโซนนี้น่าจะเหมาะนะครับ โซนนี้น่าจะเหมาะสำหรับผมกับภรรยาผมมากๆเลย นะ <laughs> ดูสิ นั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ตรงนี้เลย นะ และผมเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย จะต้องมีสถานที่สักแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ ที่หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปกับคนที่เราอยากจูงมือไปด้วย สำหรับผมเองวันนี้ผมเจอแล้วครับ คุณอลิสคนสวย <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะเจอกันหรือยัง ส่วนท่านไหนที่ยังไม่เจอ ก็ค้นหากันต่อไปนะฮะ อย่าย่อท้อล่ะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่เจอแล้ว ก็จงจับมือเขาแน่นๆนะฮะ อยู่เคียงข้างกัน แล้วไปกันทุกที่ครับที่อยากจะไป แล้วสำหรับเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ มีสถานที่แห่งไหนไหมที่อยากจะจูงมือคนของคุณไป เม้นบอกกันได้นะฮะ โอ้บาร์บีคิว <laughs> ว้าว
ใส่อยู่
นี่ไงภรรยา เนี่ย แต่ถ้าถามผมนะผมอยากนั่งแบบนี้มากกว่า แต่ต้องถามคุณภรรยาของผมอีกทีหนึ่ง <laughs> ผมจะไม่ตัดสินอะไรด้วยตัวเองคนเดียวนะครับต้องให้คุณภรรยาเป็นคนช่วยตัดสินด้วยนะ ว้าว ในนี้ก็เป็นร้านหนึ่งนะ ใจมันขึ้นอ่ะ ได้ยินเพลงแล้วใจมันขึ้นอ่ะจริง <laughs> ตากล้องแกเต้นแล้วตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวกำลังเดินเลือกอยู่ครับ ครับ
เดินเรื่อยๆค่ะลูกค้าถ้าเหนื่อยก็แวะมาพักตรงนี้ได้
ครับ โอเค แต่ว่าปักหมุดที่กำมะลาแล้ววันนี้
โอเคค่ะ
ครับครับ เนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวเรากำลังเลือกกันอยู่ว่า เราอยากฟังแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า เอาจริงๆคือเราสองคนอยากฟังโฟกซองนะ วันนี้ใช่ไหม <laughs> นะครับผมลนยาเมียผมอยู่ ครึ่งชั่วโมงเพื่อให้นั่งตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เมียผมบอกว่าอยากฟัง folk song แต่ว่า folk song เขา ไม่เล่นนะครับก็เลยต้องมา EDM โอ้โหตรงที่เป็นธงนี้เต็มหมดแล้วนะฮะ เต็มหมดแล้ว แต่ตรงนี้กับตรงนั้น มีอีกไหมเอ่ย
เหลือสองที่ตรงเนี้ย
โอเคป่ะ <laughs> ตรงนี้ก็ได้นะครับ <laughs> สุดท้ายจบที่นี่ครับ
อยาก
มีหน้าหาดนะคะ มีตรงนี้ นี่ค่ะ แต่ขยับได้นะ เดี๋ยวหนูขยับให้พิเศษ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันนะ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกัน อันนี้คือลนยาเมียสำเร็จแล้ว นะครับ ตรงนั้น โฟกซองเขาไม่เล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียดายเนาะ เรารอเครื่องดื่มนะครับ ครับอันเนี้ย
ผัด ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าหอยตลับแต่ที่นี่จะเรียกว่าหอยใต้น้ำ
หอยใต้น้ำใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แสงอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าถ้ามาหากเวลามาสั่งได้
เออ ใช
หอย่ใต้น้ำแล้วทีนี้เขาผัดมาให้อย่างอร่อยเลยอ่ะ
ใช่
เกี่ยวข้าวสวยอันนี้กินไปครึ่งจานแล้วนะ
ใช่ใช่
เพิ่งนึกได้ก็ต้องแชร์
<laughs>
<laughs> แล้วแบบต้องกินแล้วก็ต้องเอาหอยขึ้นมาดูดอ่ะกับ
ใช
ผั
่
ดแกงที่เขาผัดมาเนาะ
เนี่ย มันจะเข้าเครื่องแต่ว่าถ้าเวลาอยู่โต๊ะอาหารไม่แนะนำเนาะมันก็จะดูไม่ดีแต่อันนี้คืออยู่สองคน
อ่า เนี่ยใช่
หอยจะอร่อยต้องดูดอารมณ์เหมือนกินหอยนางรมอ่ะทำไมถึงอร่อยเพราะมันต้องดูด
ครับ ชอบที่ภรรยาพูดเมื่อกี้คือเราแยก part นะ
อืม
การที่เราไปร่วมโต๊ะอาหารกับสังคมอีกแบบนะครับ
ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ย ผมสองคนมากันผัวเมีย แล้วก็กินได้แบบนี้
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราดูดไปอ่ะ
<laughs> อืม
เครื่องไม่ว่าจะเป็นกระเทียม
อืม
หรือว่ากลิ่นกระเทียมหรือว่ากลิ่นเครื่องที่เขาผัดอ่ะเครื่องเทศอ่ะ
อืมค่ะ
มันจะซูดขึ้นจมูกก่อน
อืม
แล้วมันจะตามด้วยความนุ่มของหอยอ่ะ
ค่ะ
ตามเข้าไปเออ
ครับ และสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามเรามาเที่ยวขนาดนี้นะ ขอเพื่อนๆช่วยเรากดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วเราจะเที่ยวที่ไหนกันขอให้เพื่อนๆไปกับเรานะครับ สุดท้ายนี้ผมขอแถมเป็นวิวสวยๆนะฮะก่อนจากกันไปให้เพื่อนๆชมนะครับ ไป
ค่ะทั้งสองคนเนี้ย มีใครตุยอ่ะได้จัดบอดี้สแลมบอกกันไปแล้วเข้าแล้วแหละ
<laughs> ครับ
ว่าเหลือเยอะเกิน
safety สุดยอดเลยครับตอนนี้ ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเขาถามว่าผมทำประกันไว้หรือยังนะครับเมียผมรวยเลยจริงเป็นสุลต่านเลย
ถ้าไม่มีอากาศหายใจ ตายได้นะครับ
อ๋อครับผม
ถ้าโอกาสจะตายได้นะครับ
ครับผม
สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าไม่มีออกซิเจน
ครับผม
ตายนะครับ
ครับผมถ้าไม่มีอันนี้ผมก็ตายแล้วครับ
ใช่ถ้ามากเกินไป ถ้ามากเกินไปบอก
ไปเลยไปเลย พร้อมนะครับพร้อมนะ
ครับผม
โอเคครับหนึ่ง
หายใจลึกๆนะ
สอง สามวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับอย่าหยุดครับวิ่งเลย
โอ้สวยมาก ฮัลโหล ภรรยา หันขวา เร็ว ดูขาเรานะครับผมตอนนี้ ขาลอยอยู่นะ ใช่ ทำไมมันสวยอย่างนี้วะ
ใช่ไหม
ใช่ โอ้ข้างล่างโบกมือกันเต็มเลยนะครับ
นี่นะคะที่พักเราที่พักเรา
นี่นะคือหาดกมลานะครับผม เนี่ยหาดกมลา หาดกมลา สวยจังเลยเมีย ตาดูด้วยตาตัวเองอะดูวะโรงแรมเราอยู่ตรงนู้นอะ
ใช่ไหม
ใช่สวยมากเลยอะ
ใช่ใช่
นี่นะคือชายหาดกมลานะครับหาดกมลา สวยจัดเลย <laughs> น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ใช่ใช่ไม่เหมือน
เออ
ไอ้มันไม่ได้
ไม่เหมือนสไลเดอร์นะ
เออสไลเดอร์คือมันมืดไง เออแต่อันนี้คือแบบ เออมันดีอ่ะลมมันปะทะหน้ามันยังแบบว่าเอ้ยฉันรู้ว่าเออ นะ ฉันยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ใช โอ้โหนะฮะเรือเขาลากเราไปนะครับ
ว้าว
อย่าเพิ่งพาเราตก
ถ้าเขาให้สัญญาณว่าอันนี้เรา
<laughs> ครับ เราดึงอย่างเดียว
ให้ดึง
ไปต่อไปต่อเอา
เขาบอก ก็คือปกติเขาจะ โอเค มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าให้ปล่อยคือปล่อย ให้สัญญาณมือ
ให้ดึงให้ดึงเขาบอกให้ดึงโอเคเราต้องดึงแล้วนะครับ โอเค
ดึงเอาพ่อ
เราต้องดึงนะฮะเราต้องดึง
อ๋อ
กลางออกกลางออก ด้านข้างบน โอเค
โอ้ยเจ็บไหม
ยืนครับยืนครับผมยืนเลยครับ
โอเค
ยืนเลยครับถ้ายืนจะทำง่ายครับผม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บ
ผมของผมนั่นโดนจนกินแล้วครับ
<laughs>
โอเคของพี่มากกว่าพี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อสุดยอดครับขอบคุณพี่ๆนะครับ <laughs> safety สุดยอดเลย
โอเคครับเดินออกมาเลยครับผมเดินออกมาเลยครับเดี๋ยวโดนล่มครับเดี๋ยวโดนล่มที่ออกมาเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอเค ครับ
โอเค ถ้าเข้าในนั้นแล้วมันจะทำยากครับเดินมาเลย
ครับผมครับครับโอเคโอเค
ก็โดนมาแล้ว
<laughs>
เจ็บไหม
เป็นยังไง
ดี
<laughs> หนึ่งครั้งในชีวิต สวยไหม
สวยสวยสวยมาก
โคตรสวยเลย
สวยมากกมลาสวยมาก
ลืมความกลัวไปเลยนะ
เออใช่
ไม่น่ากลัวเลยพี่สวยมากเลยครับ
มันน่ากลัวตรงที่ว่า ต้องขึ้นไปจ่ายเงินด้วยเหรอครับ
<laughs> ไปเอาตังค์เลย ไปเอามาโอน
นี่นี่นี่มา
ไม่เป็นไรครับให้พี่ผู้ชายจ่าย
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ครับผม ขาอ่อนขาอ่อน
ขาอ่อน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะแบบโคตรดีเลยอ่ะ ต้องลองนะครับครั้งหนึ่งเราเป็นคนไทยเราอยู่บ้านเราเนี่ย สวยมากนะเมียเนาะ
สวยสวยสวยจริง
เดี๋ยวไปเอา
แต่เป็นคนกลัวความสูงแบบ
โทรศัพท์มาโอนตังค์ให้เขากันนะครับ
มีไหมพี่
โอเคมากครับ
สวยมากเลยค่ะสวย
สวยมาก
พี่รู้ไหมว่าถ้าว่าลมแรงๆแบบนี้หน่อยจะสวยกว่านี้
อ๋อ
<laughs> อ่า
พี่จะขึ้นแบบนิ่มๆลงแบบนิ่มๆอีก
ครับ
ถ้าเกิดว่าลมประมาณนี้ลมปานกลางเราจะลงในน้ำเพราะว่าจะ safe จากฟ้าเลย
อ๋อ
ครับครับ
ถ้าเป็นลมแรงๆตึงๆอ่ะ